สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้ผมมีหูฟังบลูทูธตัวใหม่ล่าสุดอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆครับต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นหูฟังที่ตัวเล็กกระทัดรัดราคาดีแต่สเปคโดนใจมากๆครับนั่นคือ SoundPEATS Free สอง Classic ครับ ห้าห้าห้า Infinity นี่อยู่ในมือผมแล้วครับตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยผมชอบมากเลยนะมันเหมือนแบบหูฟังที่มันมาจากโลกอนาคตอะนึกออกไหมมันดูแบบดูหรูหราหมาเห่ามากนะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะอันดับแรกนี้ผมไปแกะกล่องให้ดูก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามันออกมาเป็นยังไงเพราะมันคือความประทับใจแรกสุดเลยที่ผมเจอมานะครับคือตัวเคสมันเป็นหนังโคตรเฟี้ยวบอกเลยครับมาเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงครับ SoundPEATS Free สอง Classic ครับ มาดูนะครับตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ SoundPEATS เลยครับหน้ากล่องจะมีพรีเซนเตอร์คนหนึ่งที่ดูล้ำสมัยครับใส่หูฟังที่กำลังฟังเพลงแบบฟินๆอยู่อย่างนี้นะครับและด้านหลังก็จะเป็นตัวหูฟังที่ชัดๆครับนี่เอกลักษณ์ SoundPEATS เลยครับ SoundPeats หลายๆรุ่นจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับมีข้อมูลบอกเล็กน้อยครับ Touch Control Dynamic Driver หกมิลลิเมตรใช้ได้สามสิบชั่วโมงนะครับนี่อ่ะเรามาแกะกล่องดูกันก่อนดีกว่านะครับบอกเลยนะครับว่าเปิดมาเพื่อนๆจะตะลึงครับผมตะลึงไปแล้วรอบหนึ่งครับตอนแกะดูนะครับอ่ะมาดูนะครับนี่อ่า นี่ ดูสิ มันคือความเฟี้ยวตรงนี้ครับมันเป็นหนังครับดูใกล้ๆดูไปใกล้ๆดู เห็นไหม อย่างเฟี้ยวครับ เป็นหนังครับ พอเป็นหนังแล้วมันดูแพงครับมันดูหรูดูคลาสสิกจริงๆครับสมชื่อเขาเลยครับฟรีสองคลาสสิกครับอ่ะเท่นะเป็นหนังนี่เปิดมาดู ไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ยเอ้ยผมบอกแล้วผมเปิดกล่องแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหเจอหนังอย่างนี้ มันรู้สึกว่าแพงอะครับนะเห็นตัวเป็นหนังอย่างนี้ทำให้รู้สึก feel ถึงแบบพวกอ่ารถหรูๆอ่ะเบาะของรถหรูๆรถเบนซ์ บี เอ็ม หรือหรือแบบพวกรถหรูๆเบนลี่อะไรพวกนี้เขาจะเป็นเบาะหนังแบบเนี้ยแบบเออมันจะดูแบบหรูหรามาเห่าดีนะครับอย่างเฟี้ยวเลยครับนี่อ่ามาอันดับแรกเรามาดูจุดเด่นของเขาก่อนดีกว่านะครับว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้างครับ หูฟังบลูทูธไร้สายจากค่าย SoundPEATS รุ่น Free สอง Classic รูปทรง in-ear กระทัดรัดใส่สบายหู รองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ ห้า พร้อม Dynamic Driver ขนาด หก มิลลิเมตร มีดีไซน์เฉพาะตัว กล่องชาร์จเป็นลายหนัง ออกแบบให้รูปลักษณ์ที่วินเทจ คลาสสิก พร้อมไมค์ที่หุ้มด้วยตาข่ายโลหะ ช่วยป้องกันฝุ่นและลดการอุดตัน ทำให้การสนทนาของเราดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งตัวนี้มาในราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ รับประกัน สิบสอง เดือนจากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเลยครับ เห็นเฟี้ยวขนาดนี้แล้วเราไปทำความรู้จักเขากันแบบเจาะลึกกันดีกว่าครับ นั่นแหละครับอย่างที่ได้ฟังกันไปนะครับเฟี้ยวปะล่ะอ่ะมาเรามาหยิบตัวหูฟังดูของจริงกันดีกว่าครับนี่เห็นไหมครับก็เป็นหูฟังทรง in-ear นะครับเหมือนที่บอกนี่คือยังไม่ได้แกะเลยเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับเห็นไหมอ่าตรงนี้ครับก็จะมีโลโก้ SoundPeats อยู่ตรงนี้เป็นตัว S นี่นะครับก็เป็นแผงสัมผัสเราครับแล้วก็สามารถสัมผัสควบคุมสั่งการตรงนี้ได้นะครับและก็ที่ความเฟี้ยวที่บอกครับนี่ต้องดูใกล้ๆตรงนี้ปั๊บเห็นไหมครับตรงนี้คือเป็นไฟบอกสถานะแบบอันเนี้ยรอการเชื่อมต่ออะไรอย่างนี้ครับแต่มันมีตัวตะข่ายตรงนี้ครับปิดให้ดูเท่มากๆและนี่ก็คือไมโครโฟนด้วยครับการที่เขามีตะข่ายติดตรงนี้อย่างที่บอกนะครับมันจะป้องกันฝุ่นครับเหมือนพวกหูฟังพวกนี้ใช้ไปนานๆบางทีฝุ่นเข้าอ่ะอาจจะมีน้ำไปอุดตันหรือมีอะไรบ้างอย่างนี้นะครับการที่มีตะข่ายแบบเนี้ยมันจะป้องกันตรงนั้นได้ครับทำให้มีปัญหาเวลาเราใช้ไมโครโฟนในการคุยแต่ผมชอบที่รูปลักษณ์ของมันตรงนี้มากกว่าครับมันดูเหมือนแบบแข็งแกร่งอะครับนะอ่าเยี่ยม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 นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ในหูให้ดูดีกว่านะครับว่าออกมามันจะเท่แค่ไหนครับเอ๊ะเมื่อใส่เข้าหูครับปุ๊บเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยใส่ง่ายครับจิ้มปุ๊บติดเลยครับนี่เห็นไหมเออเท่นะเท่นะมันดูแบบมีอะไรดูแบบหูหูเทพแบบหูแบบมีหูฟังเท่ๆอย่างนี้นะครับอ่าเฮ้ยใส่ง่ายจริงใส่ง่ายจริงอ่ะดูอีกครั้งนะฮึบเก็บจึ๊บนี่ เห็นไหมเออมันใส่ง่ายครับ เมื่อเรามองจากมุมไกลๆนะเห็นไหมมองกันหน้าอาจจะไม่ค่อยเห็นว่าแบบเฮ้ยเหมือนใส่อะไรอยู่เกะกะเนี่ยมันก็จะมองแบบดูเปล่าๆดูแบบมีแค่ดำๆนิดเดียวในหูนะครับเท่ แล้วมันใส่สบายมากจริงครับด้วยความที่มันน้ำหนักเบาแหละผมว่านะมันเลยรู้สึกว่าเออใส่สบายใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับนี่ อย่างเฟี้ยวอ่ะอ้าย ส่วนตัวเคสอย่างที่บอกนะครับเป็นลายหนังอย่างนี้เอาไปร้อยเต็มสิบเลยครับแล้วก็ด้านหลังมีช่องเสียบชาร์จแบตเท่านั้นครับรอบตัวมีแค่นี้เลยง่ายๆครับมันเป็นค่อนข้างที่ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับนี่ขนาดประมาณฝ่ามือผมเลยนะเห็นไหมอันนี้เน้นพกพาเล็กกระทัดรัดครับมาน้ำหนักเบาด้วยตรงนี้เดี๋ยวชั่งให้ดูกันจะๆเลยนะครับน้ำหนักของหูฟังนะครับศูนย์นะอ่ะนี่ ดูครับ ประมาณสามสิบแปดกรัมเท่านั้นครับเบามากนะซึ่งในหนึ่งกล่องที่เราซื้อมานะครับมีอุปกรณ์ทั้งหมดดังนี้นะครับตัวหูฟังตัวเคสชาร์จของเราจุกเปลี่ยนขนาดอีกสองไซส์นะครับรวมที่ใส่อยู่ก็จะเป็นทั้งหมดสามคู่นะหัวชาร์จจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับและสุดท้ายก็คือคู่มือครับ ในการใช้งานสมัยนี้ง่ายครับหูฟังบลูทูธครับให้เราหยิบออกมาจากกล่องครับหยิบออกมาอย่างนี้ก็จะเป็นการเปิดเครื่องโดยอัตโนมัติครับจากนั้นให้เราไปที่โทรศัพท์เราครับแล้วเปิดบลูทูธได้เลยครับเปิดบลูทูธปุ๊บมันก็จะทำการค้นหาโดยอัตโนมัตินะครับเราก็มารอดูนะครับว่านี่มันจะอยู่ล่างสุดตรงนี้ครับเราค้นหาแป๊บหนึ่งปึ้งนี่เห็นไหมครับ SoundPeats Free สอง Classic ครับแล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับรอให้เขาจับคู่กันเรียบร้อยครับแค่นั้นตรงนี้คือพร้อมใช้งานแล้วเห็นนะโอ้มันจะง่ายอะไรขนาดนั้นครับ และทีนี้ครับการควบคุมการเล่นเพลงโดยการแตะที่แผงฟังก์ชันตรงนี้นะครับถ้าต้องการเล่นหรือหยุดเพลงให้กดสองครั้งที่ข้างใดก็ได้ครับกดได้เลยครับกดจึ๊กสองทีครับ มันก็จะเล่นนะครับอ่ะข้างนี้ก็ได้กดมันจะหยุด สองครั้ง อืม นะกดอีกที อืม ถ้าอยากเลื่อนไปเพลงถัดไปครับให้กดที่ด้านขวาค้างไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้า วินาทีครับนี่ครับกดค้างไว้ เพื่อจะไปเพลงถัดไป เห็นไหมถ้ากลับไปเพลงก่อนหน้าครับก็มาที่ด้านซ้ายแทนครับกด หนึ่งจุดห้า วินาทีครับ กลับมาแล้วนี่เห็นไหมครับส่วนการเพิ่มลดเสียงนั้นง่ายครับแตะทีเดียวครับจะเป็นการเพิ่มหนึ่งขีดแตะทีหนึ่งหนึ่งขีดแตะทีหนึ่งหนึ่งขีดไปเรื่อยๆนะครับนี่ตึ๊ก เพิ่มเห็นไหมดูที่ตัวขีดข้างบนนะครับนี่เพิ่มขึ้นเห็นไหมเพิ่มอีกเพิ่มอีก ลองดูนะว่าเพิ่มสุดได้ถึงแค่ไหนนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้หูแตกหูแตกหูแตกโอ้โห ซึ่งถ้าเกิดต้องการลดเสียงนะครับให้กดหนึ่งครั้งครับจะลดหนึ่งขีดเหมือนกันครับกดหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีไปเรื่อยๆนะครับจะลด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 หูหูกับแตกผมอ่าก็เล่นต่อไป เนี่ยครับการควบคุมการเล่นเพลงครับส่วนการรับสายนะครับสมมติฟังฟังเพลงอยู่มีคนโทรเข้ามาครับก็เหมือนกันครับแตะสองครั้งที่หูฟังข้างใดก็ได้เพื่อรับสายครับถ้าไม่อยากรับครับปฏิเสธรับสายก็คือแตะค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีข้างไหนก็ได้ครับเพื่อปฏิเสธครับตัดทิ้งเลยส่วนต้องการสลับสายสนทนานะครับเผื่อบางทีมีสายซ้อนนี้ครับให้แตะค้างไว้สองวินาทีเช่นกันครับมันก็จะสลับไปอีกสายหนึ่งนะครับและตัวนี้ก็สามารถใช้งาน Voice Assistant ได้นะครับกดสามครั้งที่หูฟังข้างขวาครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยครับการควบคุมใช้งานทั้งหมดเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เราไปลองฟังเสียงจริงที่เราจะได้จากหูฟัง SoundPEATS Free สอง Classic ดีกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงใส่ในหูให้ฟังก่อนนะครับให้รู้ว่าเออเสียงมันได้ออกมาเป็นยังไงนะครับ
Care of yourself. Because you're worth it. You can have this feeling anytime you choose.
อืมก็หลังจากที่ได้ลองฟังดูแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยเสียงมันเรียกว่า balance ดีกว่านะครับมันสมดุลในทุกๆย่านครับย่านเบสย่านกลางย่านสูงครับมันไม่ได้มีอะไรเด่นขึ้นมาแบบเฮ้ยเบสหนักตุ้มตุ้มตุ้มหรือว่าแหลมปี๊ดฟังบาดหูอะไรอย่างนี้ครับมันแบบ soft ๆครับเน้นฟังเพลงได้ทุกแนวครับแบบกลางๆ soft ๆนุ่มๆนะครับเรียกได้ว่าเหมาะกับสาย chill ซะมากกว่านะครับฟังเพลินๆฟังไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครเป็นคนชอบฟังเพลงแบบแนวร็อกแนวเมทัลเมทัลแบบบุ้ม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 ตรงนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับอันนี้เน้น chill พูดง่ายๆเนาะอ่ะนั่นแหละครับผมก็ลงลึกให้ขนาดนี้แล้วนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการเลือกซื้อหูฟังนะครับเผื่อใครกำลังมองหาหูฟังที่ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับนี่ครับ SoundPEATS Free สอง Classic นี้คือคำตอบที่ดีอย่างแน่นอนครับขนาดเล็กกระทัดรัดดีไซน์สวยหรูหราคลาสสิกราคาไม่แพงสเปคโดนโอ้ยมันจะไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วลิงก์ใต้วิดีโอผมเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับรับรองว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปแน่นอนวิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับรีวิวของเจ๋งๆครับไว้เจอของเจ๋งของเฟี้ยวของแปลกของใหม่ผมจะจับมารีวิวให้ดูแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับผมไปฟังเพลงต่อก่อนดีกว่านะครับบรรยากาศสวัสดีครับอืม